เปลี่ยนเครื่องเขียวไว้น้องยายเขาสัตหีบ
ครับ ปิ้งตับไก่ฮ้อนๆ หอมๆ นะครับ วันอาทิตย์นะครับ บ่ได้ไปเฮ็ดงาน จักเฮ็ดจั่งใด ปิ้งตับไก่ ไม้ละ 20 บาท เพิ่นบ่ขายได้ 20 บาท ผมเคยซื้อเพิ่นแล้ว 20 บาท เพิ่นบ่ขาย เพิ่นขาย 20 บาท โอ้ย ผมละเซ็งเลย จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง ปิ้งไก่ไม้ละ 20 20 บาทเพิ่นบ่ขายนะครับ เพิ่นขายไม้ 20 อันนี้มันอิหยังบุญ ไอ้ปีนี่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่ หมูบดบ่นี่ ขึ้น ปิ้งอิหยังบุญ ชื่อมันไหม หมูปิ้งนะครับ อันนี้หมูปิ้ง อันนี้ก็สิไม้ละ 10 เลยมั้ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไส้กรอกสองสีนะครับ มันสิพลิกด้านหนึ่งก็สิพอดี แต่พลิกด้านหนึ่งมันก็เลยความพอดีไปจักหน่อย บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่านะครับผม วันอาทิตย์ก็เป็นมื้อหยุด ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังนะครับผม ก็สิเฮ็ดไงเวียกเฮือนเวียกซานเจ้าของคือเก่า กวาดเฮือนกวาดซาน เบิดมื้อละมื้อนี้ เพราะว่าสิย้ายเปลี่ยน ให้ว่าเปลี่ยนมุมมองใหม่นะครับ อยู่เฮือน เปลี่ยนมุมมองใหม่ คือจากมุมนั้นไปมุมนี้นะ <laughs> ของมันหลาย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ก็กาแฟฮ้อนๆ คือเก่านะครับ กินกาแฟฮ้อนๆ เอ้ย กินกาแฟยามมื้อเช้า ปิ้งตับ ปิ้งไก่ ปิ้งเครื่องในหอมๆ แจ่วบองปุกหนึ่งก็กับปิ้งเตียบตับไก่ก็โอเคแล้วครับ มื้อหนึ่งก็ถือว่าจ๊าบแล้วว่าซั่นไป นะครับ ปิ้งตับไก่ มีลูกชิ้น มี โอ้ย มีหยังก่อน ไส้กรอก แล้วก็หมูปิ้งนะครับ ก็มีตับปิ้งแหน่ ไส้กรอกนะครับ หอมๆ นะ แล้วก็มันก็แนวกินประจำวันแต่ละมื้อนะครับ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ พี่น้องป้องปายที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อ เพราะว่ามันก็ ถ่ายน้อยถ่ายหลายก็สิส่ำเก่าหั่นล่ะ แล้วก็เป็นอันว่า สวัสดีครับ